คร
สองสอังตัวนี้แม่เดียวกันใช่ไหม
บพบกับช่อง ChangFamily น้องจูเนียร์นะครับ
คนละแม่แล้วเหรอสองตัวนะครับ
คนละแม่ครับ เอ่อพี่ต้นหนาวนี่แม่นาแม่นาน่ะ
อ๋อแม่นา
แม่นานี่ เอ่อจูเนียร์แม่วา
อ๋อแม่นาแม่ว่า
ครับ บุฟเฟ่วันนี้บุฟเฟ่เลย
วาวา
เออครบครบเซตเลยครบเซตเลยวันนี้
วาวา is uh, her her son
อืม
วาวานี่ลูกผู้ชายเนาะ
เอ่อผู้หญิงครับ
อ่าวาวาวา she has a
จูจูเนียร์ two year
อ่า
two year yeah
Junior.
yeah
Junior. And Wawa?
วาวา
mother mama
อ่ะมาวา
mama
อ่าต้นหนาว ต้นหนาว นานา
อ่านานา
yeah
นานาอ่า
เออ yeah
แม่นะครับวาวานานา
Junior.
จูเอ่อจูเนียร์จูเนียร์ two จูเนียร์ two year อ่าต้นหนาว one year
ดาว
Now one year.
yeah one year old
Also sugar cane good for the mouth.
Okay. Every yeah.
<laughs> นี่นมมันมีน้ำนมอยู่อ่ะ มีอยู่ อ่า
นี่ครับ
You like to uh, drink some one some milk? <laughs> Some milk? Elephant milk.
นี่ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ โน่น กินเยอะๆคุณยาย คุณยายกินเยอะๆเด้อจะได้ดูแลหลาน
คุณยายแล้วครับ
เออ อันนี้คุณยายยายดาวไม่เอาลูก
This is grandmom already. นี่สามสิบห้าหรอพี่
อ่า ใช่ครับ สามห้า
The the thirty-five years is uh, already turned grandmom. Uh, young grandmom.
แกนมาแกนมา
อ่า grandmom.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อืม ไม่เอาไม่เอาคุณยายเอาดักอยากดักยายไว้
อ้าว
เดี๋ยวจะไปโดนแขกนะเฮ้ยคุณยายไม่เอานะ เออเดี๋ยวไปโดน เดี๋ยวโดนพี่ควานเดี๋ยวพ่อจ๋าก็อยู่นั่นน่ะ เนาะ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 ไม่ว่าเนาะ ไม่ว่าไม่เห็นทำอะไรใครเลย คนนี้เขาน่ารักคนนี้ น่ารักผุดผุดคนนี้ ไหนต้นหนาวอยู่ไหนแล้ว ต้นหนาวอยู่ไหน
นี่มันเป็นแผลบ่พี่
นะฮะ
ไม่ใช่หรอ มันเป็น
เออเป็นด้านนะครับเป็นด้าน
อ๋อเหมือนเราเนาะก็
เพราะว่าเรากด เวลานอนเวลาอะไรนะครับ แม่นาอย่านะแม่แม่ดาว อืมหวงกินเลยไปทำคนอื่นอ่ะไม่ได้นะ พ่อไม่ปลื้มนะ เอ้พี่หนาว ดูบ้านท้ายพี่หนาวเอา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  เอา อ้าว อ่าพี่ปุ้ยจะไปไหนเอามาได้ลงมาไปไปไปรถ ไปรถ ไปพี่ปุ้ยไป <laughs> โอเค <laughs> วันนี้มีนักท่องเที่ยวด้วยวันนี้ มา support ค่าอาหารน้องช้างเรา อืม อ้าวอ้าว จะไปไหนทีนี้จะไปไหน อยู่นี่แหละ อืม อืม อ้าวอ้าวนอนแล้วนอนแล้วทีนี้ พี่หนาวแล้วพี่จูนะพี่หนาวอ่ะ ไปพี่จูน ไป โค่นเลยล่ะ ไปโค่นเลยถอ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 ย ถอยไปลูกไปถอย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 ลูกไปเบียดเบียดไปไปโค่นเลยลูกไปไปไป ไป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  ไปหน้าหน้าหน้าไป ไปลูกไปไปไปโน่นเลย โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่วยเป็นกำลังใจให้ช่องช้าง Family น้องจูเนียร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ